<laughs> ถ้าหากคุณผู้ชมจำได้นะที่ เราเดินทางไปที่ไต้หวันนะฮะที่นั่นเนี่ยตรงโรงแรมเดอะลาหลูเนี่ยมันจะมีศาลาเจียงไคเชกใช่ไหมฮะเขาบอกว่าที่นี่ก็มีศาลาอาจารย์หม่าเหมือนกัน
ครับ
อยู่ด้านหลังของผมเดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมดูภาพไปด้วยแล้วกันนะฮะเป็นสถานที่ที่ทางโรงแรมเนี่ยอาจจะจัดให้อาจารย์เป็นพิเศษเลย
ครับ
ต้องมีตรงนี้คล้ายๆกับที่นั่นด้วยพลังหรือด้วยอะไรหรือเปล่าฮะ
ก็ เช้าเช้าฮะเช้าเช้ามารับพลังได้ฮะ
ถ้าวันไหนอาจารย์ไม่อยู่คุณผู้ชมที่มาที่นี่สามารถมาพัก
ได้ฮะก็มันก็เป็นของที่ใช้ได้ทั่วไปกับเฉพาะแขกพิเศษ
คุณผู้ชมก็สามารถมาพักได้นะที่นี่รับพลังเป็นมงคลผมเคยสนทนากับแขกรับเชิญท่านหนึ่งที่ว่าด้วยเรื่องของชนะชีวิตด้วยฮวงจุ้ย
ครับ
ท่านนี้เนี่ยเรียนศึกษากับอาจารย์มาจนกระทั่ง เอาฮวงจุ้ยไปใช้กับตัวเองในแง่ที่ว่าวิ่งไปหาพื้นที่ที่มีหน้าน้ำหลังภูเขา แล้วถูกหวยตลอด
ครับ
แทบทุกงวด ตรงนี้ก็เหมือนกันถ้ามาคุณก็จะได้พลังมงคลติดตัวกลับไป
ถ้าเราศึกษาจนกระทั่งเข้าใจถึงเรื่อง พลัง เราก็จะพยายามที่จะไปในจุดที่มีพลังดี เพราะว่ามันช่วยส่งเสริมชีวิต ซึ่งตรงนี้เนี่ยบอกเนี่ยมัน อธิบายยาก นะต้อง สัมผัสเองเกิดขึ้นเองต้องได้รู้เองนะครับถึงจะเข้าใจ
เป็นอย่างนี้กันทุกคนไหมฮะหมายถึงว่าสมมุติว่าถ้าผมมาโดยที่ผมไม่รู้เรื่องว่าที่มันมีฮวงจุ้ยแล้วผมมาเปิดห้องพักอยู่อย่างเงี้ย
เป็นทุกคนครับ
ได้พลังเหมือนกันใช่ไหมฮะ
ได้พลังเหมือนกัน แต่ว่าก็อยู่เป็นช่วงๆนะเป็นระยะระยะอย่างเช่นอย่างที่บอกอะมาพักผ่อนสัก3 วัน 5 วัน ให้มันสดชื่นแล้วเราก็กลับ เพราะว่าลักษณะอย่างเช่น การที่มีน้ำไหล มันก็จะมีการแลกเปลี่ยน มีการกระจายตัวของ ออกซิเจน ซึ่ง ตัวออกซิเจนเนี่ยที่กระจายตัวเนี่ยนะครับก็คือ สิ่งที่ บอกว่านั่นคือพลังมงคล
นี่คือสถานที่ตรงนี้นะฮะ คือแค่มาอยู่ที่พื้นที่ตรงนี้เนี่ยคุณก็ได้รับพลังมงคลอยู่แล้วเพียงแต่ว่ามันจะมีแต่ละพื้นที่เนี่ยมันจะมีจุดที่ดีที่สุด
ครับ
ของพื้นที่นั้นอยู่ด้วย
ครับ
นะฮะบริเวณที่ดีที่สุดของตรงนี้ก็คือตรงบริเวณโซนอะไรเรียกอะไรนะ Royal Wing ใช่ไหมฮะ
ครับ
ที่เป็นหน้าน้ำหลังภูเขาคุณผู้ชมก็ลองมาดูแล้วกันนะฮะที่โรงแรม Royal Cliff Beach Resort พัทยาตรงบริเวณหาดจอมเทียนไม่ไกลจากกรุงเทพขับรถแค่ไม่ถึง2
ฮะ
ชั่วโมงเอง
ครับ
นะฮะ